ฮอตไลน์ ไทยแลนด์ ทุกข่าวคือความจริง
ทำดีมีคนรู้ สนับสนุนโดย UPA บริษัท United Power of Asia จำกัดมหาชน วันนี้เรามาร่วมกิจกรรมของมูลนิธิร่มเกล้าเยาวชนในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารในพิธีเปิดโครงการพลังสมุนไพรสู้โควิด -19 เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษาเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2564 ณ วัดใหญ่ร่ม เขตจอมทอง กรุงเทพมหานครค่ะ โดยได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์พิเศษ ดร.ยุวัฒน์ วุฒิเมธี ประธานมูลนิธิร่มเกล้าเยาวชนในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เป็นประธานในพิธี เริ่มด้วยกิจกรรมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งให้กับพระภิกษุสงฆ์จำนวน 9 รูปโดยศาสตราจารย์พิเศษ ดร.ยุวัฒน์ วุฒิเมธี พร้อมด้วยคณะกรรมการและผู้แทนสำนักงาน 50 เขตตามลำดับเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ต่อจากนั้นศาสตราจารย์พิเศษ ดร.ยุวัฒน์ วุฒิเมธี ประธานมูลนิธิร่มเกล้าเยาวชนในพระราชูปถัมภ์เปิดกรวยถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 10 เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2564 เพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ต่อจากนั้นเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพลังสมุนไพรสู้ภัยโควิด -19 เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยมีคุณจริยารอดเที่ยงประธานกรรมการที่ปรึกษาฝ่ายวิชาการและประชาสัมพันธ์กล่าวต้อนรับและยังได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์พิเศษ ดร.ยุวัฒน์ วุฒิเมธี ประธานมูลนิธิร่มเกล้าเยาวชนในพระราชูปถัมภ์กล่าวถึงวัตถุประสงค์โครงการโดยถือเอาวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2564 ประกาศให้ทราบทั่วกันว่าสมุนไพรไทยมีประสิทธิภาพในการป้องกันและรักษาโรคได้โดยเฉพาะในขณะนี้คือการใช้ป้องกันและรักษาโรคไวรัสโควิด -19 และได้กล่าวเปิดโครงการพลังสมุนไพรสู้ภัยโควิด -19 การจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวโรกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ต่อจากนั้นได้ร่วมกับพระครูโสภิตบุญญาธรเจ้าอาวาสวัดใหญ่ร่มทำพิธีเปิดป้ายโครงการพลังสมุนไพร สู้ภัยโควิด -19 และในช่วงท้ายประธานร่วมกับคณะกรรมการ บริจาคยาสมุนไพรตำรับยาจันทลีลา แบบชนิดผง และสมุนไพร5รากชนิดน้ำ รวมทั้งชุดยังชีพ เพื่อช่วยเหลือผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 รวมถึงกลุ่มเสี่ยงให้กับผู้แทนสำนักงานเขต 50 เขต เขตละ 20 ชุด เพื่อนำไปใช้ในการดูแลรักษาพี่น้องในชุมชนต่อไปค่ะ
มูลที่ร่มเกล้าเยาวชนก็ถือโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษานี้นะครับ ประกาศให้พี่น้องประชาชนชาวไทยและชาวโลก ได้รู้ว่าในผืนแผ่นดินไทยนี้นะครับ เรามีพืชสมุนไพร ซึ่งบรรพชนนะครับ เขาใช้ในการรักษาพยาบาลป้องกันโรคกันมานานแล้วครับเพราะนั้นในวันนี้ครับเราจึงเปิด โครงการรวมพลังสมุนไพร ต้านภัยโควิด นะครับเป็นการเปิดตัวโครงการเพื่อให้ประชาชน ชาวไทยหรือชาวต่างประเทศก็ตามนะครับนะ เรียนรู้ว่า เราจะใช้พืชสมุนไพร ในการป้องกันต่อสู้ โรคภัยไข้เจ็บได้อย่างไรบ้างนะครับเราก็จะจัดกิจกรรมอย่างนี้ครับต่อไปเรื่อยๆตั้งแต่เดือนนี้ไปถึงเดือนหน้า แล้วก็ไปถึงโน้นนะ10 กรกฎาคม 2565 เพื่อจะดำเนินการสืบเนื่องต่อกันไปให้พี่น้องประชาชนมั่นใจว่า สมุนไพรต้านภัยโควิดและต้านภัยโรคต่างๆได้อย่างแน่นอน
นอกจากบริเวณประชาชนในบริเวณเขตจอมทองแล้วนะครับ ก็เป็นประชาชนใน 50 เขตกรุงเทพมหานครที่มารับสมุนไพรจากเราไปนะครับ ที่เข้ากับโครงการ ที่ได้นำมาเสนอแล้วนี่นะครับ อีกทั้งประชาชนในจังหวัดต่างๆนะครับ ได้ขอเข้ามาอย่างไม่หยุดยั้งเลยนะครับ เราถือว่าการจัดสมุนไพรครั้งนี้เป็นประโยชน์ยิ่งใหญ่มากครับ
ฮอตไลน์ ไทยแลนด์ ทุกข่าวคือความจริง